สวัสดีครับ พบกับผมท็อตปีศาจแดงนะครับ กับคลิปสรุปแมนยูนะครับสำหรับ
แปดนัด
แปด นัดที่ผ่านมา
ใช่
นะครับ ก็เป็น Premier League เจ็ด นัด แล้วก็เป็น
อืม คาราบาวครับหนึ่งนัด
<laughs> คาราบาวครับนะครับ หนึ่ง นัด
เดี๋ยวผมขอเริ่มจากนัดล่าสุดก่อนแล้วกันครับคุณทอสปีศาจแดง
โอ้นัดล่าสุด
ผมแบรี่พีแซจะเป็นคนถามนะครับ
อือฮึ
คุณรู้สึกยังไงกับชัยชนะเหนือซันเดอร์แลนด์ สองศูนย์ ในบ้านบ้าง
ก็ดีใจครับ มันก็ไม่คิดว่าแม่งจะชนะได้ เพราะว่าผมดูว่าซันเดอร์แลนด์มันมันเล่นดีมาในหลายๆเกม
อืม
แล้วก็คิดว่าแมนยูน่าจะแบบถ้าชนะก็หืด แต่กลายเป็นว่าแมนยูแม่งเล่นดีเล่นแล้วแบบแค่ครึ่งแรกก็จบแล้วครึ่งหลังก็ประคองไม่มีอะไร คือแบบสบายๆอ่ะ
ครับ
ประตูใหม่อย่างราเมนก็ไม่ได้ต้องแบบออกแรงมาก อาจจะมีออกแรงเซฟ แต่มันไม่ได้แบบมากหรือหนักแบบนัดที่แล้วอ่ะ นัดที่แล้วเนี่ยคือถ้าบายินดีมันไม่ปัดบ้างก็อาจจะมีโดนเยอะกว่านี้
อือฮึ
เพราะนั้น
อ่ะครับ
ก็เลยเป็นแบบ เอ้ย เกมที่ดี เล่น เล่นได้ดีก็เล่นดีก็ชมนะครับ
ครับ แล้วจาก line up ของนัดนี้มีใครบ้างแล้วก็พอใจตำแหน่งไหนเป็นพิเศษไหม
line up ของนัดนี้เหรอครับ ก็ประตูก็เป็นตัวใหม่ถามว่าพอใจไหม พอใจนะครับ อ่า เซเนนลัมเมนนะครับ แล้วก็หลังสามก็ดูว่าเป็นทรงดี แต่ผมรู้สึกว่าลูกชอตอนนี้น่าจะเป็นลูกรักอโมริมแล้วแหละ <laughs> นะครับ แม่งลงทุกนัดเลยนะครับ ก็เก็บแม็กไกวไว้นะครับ ก็ยังมีอ่ามาไทเดลิกกับอ่าโยโรที่แบบยืน แล้วก็ลูกชอนะครับ เป็นหลังสาม ส่วนตรงกลางก็เป็นการจับคู่ของคาเซมิโร่และบูโน่ แล้วก็วิงแบ็กใช้ดาโล แล้วก็อาอามัดยาโลกับดาโลนะครับ ซึ่งตามสไตล์ของอามูริมเลยก็คือใช้แบ็คขวาที่ถนัดเท้าซ้ายใช้แบ็คซ้ายที่ถนัดเท้าขวานะครับ จะตัดเข้ามาเปิดตัดเข้ามายิง ซึ่งอามัดเนี่ยทำได้ดีทำได้ดีมากๆ ส่วนดาโลมึงไปหัดจับบอลในนัดที่ผ่านมานะ เออไปหัดจับบอล เพราะว่าจังหวะหลายๆครั้งจะเหน่งๆแล้วมึงอ่าทำบอลลั่นทำบอลเสียใจเสียเนี่ยทำให้เสียวอยู่พอสมควรนะครับ ต่อไปก็หน้าสามประสานนะครับไบอันเอมโบโบแล้วก็เมสันเมาส์แล้วก็เบนจามินเชตโกในนัดนี้ก็ชมทั้งสามคนเล่นดีครับ เพราะว่าในอย่างไรลูกแรกอะเอมโบโบเปิดแล้วอ่าเมสันเมาส์จับบอลได้แล้ว ยิงแบบเฮ้ยอ่ะเป็นประตูเลยเหรอ ไม่ได้แบบลุ้นอะไร มันไม่คิดว่ามันจะยิงจังหวะนั้นด้วย แล้วก็เข้าเป็นประตูนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือเชตโก้คือแบบนี่แหละมันเหมือนแบบสัญชาตญาณกองหน้า วิ่งเข้ามาชาร์จจังหวะที่แบบอ่าดาโล อ่าทุ่มแล้วก็มงเช็ดมาแล้วก็ มาชาร์จแล้วก็เป็นนัดแรกในโอลด์แทฟฟอร์ดที่เชสโก้ยิงนะครับแล้วก็เป็นนัดที่สองที่ยิงติดต่อกัน คือความเป็นกองหน้ามาแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเห็นกองหน้าของ อ่า อาเซนอลอย่างโยเคเลสยิงได้หรือแฮร์แลนด์ยิงได้เฮ้ยกองหน้าทีมกูก็ทำได้แล้วสองนัดติดแล้ว นะครับนัดนี้ก็เลยโอ้ยมีหลายอย่างครับชนะก็ประทับใจเยอะมาก นะครับ ก็มีน้อยๆแหละที่จะตำหนิเพราะว่า ก็มันชนะนะไม่อยากว่าอะไรหรอก อาโมริมก็รู้สึกว่าโอเคคุณยังได้ไปต่อ หรือว่าซันเดอร์แลนด์แม่งเล่น safe อาโมริมวะ
อันนี้ไม่รู้ได้
<laughs>
กับสิบคะแนนและที่สิบในตอนนี้สำหรับแปดนัดที่ผ่านมา
โอ้โหแปดนัดที่ผ่านมาให้เลือกเลยเหรอวะ นัดไหน
ไม่ พอไม่พอใจกับคะแนนสิบคะแนนกับแปดนัดที่ผ่านมาหรือเปล่าถึงแม้ว่าจะตกรอบคาราบาวครับไป
อ๋อ อืม พอใจไหมเอาจริงๆไม่พอใจนะเพราะว่า เจ็ดนัดเนี่ย อ่าในพรีเมียร์แล้วได้แค่สิบแต้มอ่ะ ไม่รู้สึกว่าไม่พอใจนะเพราะมันจะมีหลายๆนัดที่แบบควรชนะ หรือไม่ควรแพ้
อืม
ควรควรเก็บแต้มได้อะ มันก็เลยแบบ ไม่พอใจอย่างนัดแรกที่เจอกับอาเซนอลอ่ะควรอย่างน้อยแบ่งแต้ม
อืม
นะครับเพราะมันเล่นดีทุกคนก็เล่นดีมีทรง เออมันก็ควรจะได้ มีแต้มบ้างแต่ไม่มีแต้ม นะครับหรือแม้แต่ นัด ที่เสมอกับฟูแล่ม รู้สึกว่ามันจะเป็นอารมณ์แบบว่า บรูโน่พลาดจุดโทษไหมนัดนั้นน่ะ
อืม
คือถ้ามันได้จุดโทษทุกอย่างก็เปลี่ยน
ครับ
รวมถึงนัดที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดถ้ามันเป็น สองสอง ทุกอย่างก็เปลี่ยน
อืม
เออ เพราะฉะนั้นอะความไม่พอใจก็ประมาณเนี้ยจังหวะเกม
แล้วตั้งแต่นัดที่เจออาเซนอลจนมาถึงนัดที่เจอซันเดอร์แลนด์ เห็นว่าพัฒนาการของทีมอยู่ในทิศทางไหน
ก็ยังขึ้นขึ้นลงลงนะบทว่ามันจะดีแล้วพอมันแพ้มันก็เสียทรง แล้วตอนนี้มันก็กลับมาดี
อืม
มันยังเป็นทิศทางที่แบบว่าโอเคอโมริมอยากได้ทรงนี้แบบเนี้ยแต่ผู้เล่นยูไนเต็ดอ่ะอาจจะยังไม่เข้าอ่ะอย่างเช่นกองกลางกองกลางตอนนี้มันยังไม่โอเคแต่ในนัดล่าสุดเนี่ย ผมชอบนะคือ มันมีการเอาบรูโน่ไปเล่นเป็น กองหน้าแบบกองหน้าทางฝั่งขวาหรือเป็นหน้าต่ำซึ่งแบบเออมันต้องอย่างนี้สิมีการเปลี่ยนแบบเอา อ่าไมนูลงมาแล้วไปยืนคู่กับโอกาเต้ นะเปลี่ยนลงมาแล้วก็ดันบรูโน่ขึ้นไปข้างบนเพราะว่าอ่าเอาเมสันเมาส์ออกอ่ะ คือแบบเออเนี่ยคือความยืดหยุ่น แล้วมันมีแอบเห็นเป็นความแบบเป็น สี่ห้าหนึ่ง ด้วยนะ เออมันก็ทำได้นะ
อืม จากการเล่นทั้งหมดของฤดูกาลนี้ ประทับใจนักเตะคนไหนเป็นพิเศษครับ
โอ้ประทับใจนักเตะคนไหนเป็นพิเศษ เจ็ดนัดที่ผ่านมาก็น่าจะเป็นสุดๆก็เป็นเอ็มโบโบ เพราะรู้สึกว่ากลายเป็นตัวแบกตัวใหม่กลายเป็นพลังของทีม เวลาทีมไม่ได้ก็จะมีเขาเนี่ยที่แบบคอยขับเคลื่อนเกมลุกแดนบน อาจจะเพราะว่าบทบาทของบูโน่ที่มันเล่นเนี่ยมันลงมาตรงกลางแล้วตรงกลางก็ทำได้ไม่ค่อยดีเพราะนั้นพอแล้วฝากบอลไปที่เอ็มบูโบก็เลยรู้สึกว่ามีลุ้น นะครับ
ครับผม แล้วเมื่อดอกับดาอยู่ด้วยกันครับ
บรรลัยเลยสัส ก็คือดอเนี่ยก็ไปหัดเปิดบ้างนะ เล่นวิงแบ็กอ่ะมันต้องมีคุณสมบัติวิงแบ็กบ้าง ไหนแม้เล่นไม่ดีมันก็ ต้อง drop นะ เอาดาลงมาดาลงมามันก็ไปหัดจับบอลบ้าง คือจับลั่นจับนะส่งบอลไปหัดส่งบอลกับเพื่อนด้วย นะดอกูไปหัดเปิดให้มันดีๆหน่อยมึงมีจังหวะเปิดที่แบบเปิดเยอะมากกว่าดาโลแน่นอน แต่มึงต้องเปิดให้แม่นกว่านี้ แล้วก็ ดาโล มึงก็ไปหัดจับบอลนะกูตอนเนี้ยมันมี skill หนึ่งที่มันหัดมาดีมากเลยคืออะไรรู้ป่ะ
อืม
ทุ่มไกล
อ่า
แมนยูมีอาวุธนี้นะครับนัดล่าสุดก็ได้ตรงนี้มาซึ่งแบบเนี่ยทุ่มไกลยกให้เลยมองว่ามึงทุ่มได้ดีขึ้นเนี่ยไปฝึกมา
ครับผม
นะครับ เพราะนั้น skill เท้าก็ พยายามหน่อยนะ ไม่งั้นกูกูเหนื่อยนะ
อืม บายินดีกับลัมแมน
เฮ้ย บายินดีเนี่ยจะบอกว่า ไม่ได้เลยก็ ผมก็ ชั่งใจอยู่นะเพราะว่านัดเบรนท์ฟอร์ดอะแม่งเซฟเยอะและเซฟสวยนะเป็นนัดหนึ่งที่เขาเล่นดีนะ แต่ว่าทุกลูกที่เสียก็คือแบบ มันสุดๆอะ ส่วนลาเมนนัดแรกก็ อ่ะชื่นชมแต่ว่ายังมั่นใจอะไรไม่ได้มันแค่นัดเดียว ไม่แน่พอเจอลิเวอร์พูลในนัดต่อไปมันอาจจะแบบ เหวอก็ได้นะหรืออาจจะแบบ นั่นแหละมันต้องรอดูอีกสัก สองสาม นัด ยังมั่นใจไม่ได้ ว่าจะลาเมนจะเป็นมือหนึ่งหรือบายินดีจะเป็นมือหนึ่งในมุมมองผมคือแบบอ่ะต้องดูกันไปก่อน
อืม
แค่นัดเดียว
ครับ อันนี้คือคำถามใจร้ายหน่อยนะ ไม่อยากให้ใครลงเล่นมากที่สุด
ไม่อยากให้ใครลงเล่นมากที่สุด ไม่อยากให้ใครลงเล่นมากที่สุดหรอก็คงเป็น แบ็ค
มีไหม
ไหม แต่ก็ ถ้าไม่เอามันลงแล้วจะเอาใครลง ก็คิดหนักเหมือนกันนะเอาจริงๆครับไม่อยากให้ใครลงเล่นมากที่สุด
อืม
แต่ผมว่าลงมาก็ ก็ยอมรับสภาพว่าลงลงมาก็ นั่นแหละ
แสดงว่าคุณโอเคกับทุกคนเพราะว่ามีบทบาทต่างกัน
เออแล้วมันมันมันก็มีมีเท่านี้ถ้าให้เลือก
เลือกได้ไหมหรือว่าเลือกไม่ได้
เลือกก็คงจะเป็น ดอกูแล้วกัน
ดอก ครับผม
เออเพราะว่าตอนนี้ยังหาประโยชน์จากดอกูไม่ได้เพราะอย่างที่เคยพูดในหลายๆคลิปก็คือว่ามึงเปิดก็ไม่ดีเลี้ยงกินตัวก็ไม่ได้ นะ skill การส่งบอลก็ยัง ขาดขาดเกินเกิน เพราะนั้นก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ drop ไว้ก่อนอาจจะเอามัสลาอุยหรือเอาเป็นดาโลลงมาตอนนี้ดาโลอาจจะมี skill หนึ่งก็คือทุ่มไกล ก็นัดล่าสุดยกประโยชน์ให้เขานิดหนึ่ง
ครับ
นะครับ
กับอามูริมและทีมงานนะตอนนี้
ก็ไม่รู้ว่าอาโมริมเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันกำลังปรับจริงๆอยู่หรือเปล่าเพราะว่าทางบอร์ดบริหารแมนยูก็ให้โอกาสเขาอยู่ ยังแบบให้ความมั่นใจในการคุมทีมไปยันจบฤดูกาลเลยนะ แล้วก็อีกอย่างพอวิเคราะห์ตอนเนี้ยแมนยูตามหลังจ่าฝูงหกแต้มก็ไม่ถือว่าแย่ในพื้นที่ยุโรปเพราะฉะนั้น ทีมงานอโมริมถ้ายังได้รับความไว้วางใจผมก็ไม่ติดขัดนะเพราะว่านัดล่าสุดชนะมาแล้วก็ลุยกันต่อครับแต่ถ้าแพ้รัวๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ละ เออก็เชื่อว่าไอ้ระบบของเขาเนี่ยกับผู้เล่นของเขาเนี่ย มันจะดีขึ้นแบบอาโมริมสามารถที่จะปรับจูนหรือพูด หรือทำให้นักเตะมันเข้าระบบได้ดีกว่านี้
ครับ ถ้าคะแนนเต็มสิบ ให้ ยูไนเต็ดตอนเนี้ยแปดนัดกี่คะแนน
ให้เหรอก็ ให้ประมาณหกแล้วกัน ไม่ไม่ให้เยอะอ่ะ เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกแบบดีใจชนะได้แค่ ไม่กี่นัดเอง นะแบบ มันมันเป็นอารมณ์แบบโอเคซันเดอร์แลนด์เนี่ยเราได้ดีใจกันสุดๆแล้วก็เชลซีเนี่ยเราชนะเพราะว่าผู้เล่นเราเหนือกว่าแล้วเราทำได้ในตอนที่ผู้เล่นเราเหนือกว่า ส่วนเบอร์ลี่นี่ก็คือแบบเลือดตาแทบกระเด็นนะ ชนะเบอร์ลี่เนี่ย แล้วก็เรามีชัยชนะอยู่แค่สามนัดอ่ะ ก็คงเต็มสิบก็คงไม่ได้อะเต็มที่เลยให้ครึ่งหนึ่งเกินครึ่งหนึ่งมาเลยหก นะครับก็ความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นแบบไม่ว่าจังหวะจุดโทษหรือจังหวะที่ควรจะได้ อ่ะก็เป็นบทเรียนไปเป็นประสบการณ์ไป
ครับหกเต็มสิบนะ
ครับ
มีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆยูไนเต็ดด้วยกันไหมครับเนื่องจากคุณเป็นคนที่ดูทุกนัดแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงทุกนัด
ก็สำหรับแฟนแมนยูนะครับเราเชียร์ทีมนี้แล้ว ก็ สู้ต่อไปไม่ว่าทีมจะชนะทีมจะแพ้เราก็ดีใจไปด้วยกัน นะครับแล้วก็หวังว่าในนัดต่อไปแมนยูจะทำให้เราทุกคนมีรอยยิ้มนะครับแล้วก็ ในฤดูกาลนี้แมนยูก็ควรจะจบอันดับได้ดี นะครับเพราะว่าถ้าจบอันดับได้ดีอโมริมยังอยู่ผมก็ยังก็คงสนับสนุนเขาอะครับ ต่อไปแต่ถ้าเออมันแย่ลงก็ต้องด่ากันหน่อยก็ต้อง บายบายกันไป นะครับก็ ในแปดนัดที่แมนยูแข่งมานะ รวมถึงคาราบาวที่ตกรอบกิบบี้ไปด้วยก็เออไม่เป็นไร เราก็สู้ๆกัน ต่อนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วง เบรกด้วยเราก็ ดีใจให้เต็มที่นะครับอันนี้แบบเอ้ยไม่ได้ดีใจมานานแล้วจะไปพูดจะขิงใครก็เอาเลยครับทีใครทีมันนะครับเพราะว่าวันนี้ผมก็ อย่าให้มีครั้งที่สี่นะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือว่า เป็นได้ทุกอย่างนะครับยกเว้นเป็นเป็นจ่า
เอ๊ะ อ่ะ
นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสรุปแปดนัดของ United แล้วก็เรามาค่อยมาเจอกันนะครับก็ขอบคุณนะครับ Subscribe ที่กดให้มาแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็กดให้กันด้วยนะครับแล้วก็ใครเป็นแฟน United อ่ะก็มาคุยกันได้นะครับใน คลิปคลิปนี้เลยว่าเฮ้ยรู้สึกแบบนี้แบบเหมือนกันหรือเปล่า หรือมีความเห็นที่แตกต่างก็มาคุยมาคอมเมนต์กันได้ครับเดี๋ยวจะตอบทุกคอมเมนต์ที่เข้ามานะครับแล้วคนที่เข้ามาฟังใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าชอบก็ถูกใจก็กดไลค์ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ากด Subscribe นะครับเวลามีคลิป ก็มันจะแจ้งเตือนให้ ทุกคนได้รับฟังรับชมกันนะครับก็ผมวันนี้ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกัน ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ